สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะ วันนี้ก็จะมาสอนทำตารางออมเงินนะคะ ด้วยโปรแกรม iPad นะ ก็สามารถใช้มือถือหรือว่า iPad ทำได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะใช้ iPad ทำเพราะว่าจะได้เห็นเป็นกว้างๆใหญ่ๆนะทุกคนก็ กดเครื่องหมายบวกนะ เพิ่มโปรเจกต์นะคะ เราก็จะใช้เป็นขนาด เอ สี่ ที่เขาให้มาเลยนะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบแนวนอนนะทุกคน ทุกคนก็ตั้งเป็นแนวตั้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะทุกคน หนึ่งสองสี่ศูนย์ แต่ถ้าเกิดเราใช้โทรศัพท์เนี่ยมันจะอยู่แบบแนวตั้งอยู่แล้วนะ ก็กด เอ สี่ ได้เลย อ่ะ ตรงนี้กดเป็น อ่ะ สามก็จะปรับตรงนี้นิดนึงแล้วกันให้มันคล้ายๆ เอ สี่ นะ ก็จะประมาณ หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะทุกคน กดโอเคได้เลย เราก็จะได้กระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้ว ทีนี้นะทุกคนเราก็จะมาลองพื้นก่อนว่าเราชอบสีอะไรนะ ก็จะเป็นใช้ตรง marker แบบแข็งนะ หรือว่าใช้ตามขนาดได้เลย ก็จะเลือกสีพื้นๆเป็นสีอ่อนๆหน่อยนะทุกคน ก็จะเลือกเป็นสีชมพูแล้วกัน ชมพูครึ่งหนึ่งฟ้าครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเลือกฟ้าไว้ข้างล่าง อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็จะกดเครื่องหมายบวกนะทุกคน เพิ่ม layer ตรงนี้ แล้วก็จะไปตรงฟิลเตอร์ แล้วก็รูปแบบนะ กดไปที่กรอบนะทุกคน แล้วมันจะมีตารางจำนวนกับตารางขนาดใช่ปะ ให้เลือกตารางจำนวนนะ อ่ะ ทีนี้จะเห็นคอลัมน์แล้ว ตรงเนี้ยมันจะมีสีเส้นกับเทสีนะ เทสีเราจะ ให้มันจางนะทุกคน เราก็กดจางก่อนตรงนี้ แล้วก็เส้นสีนะจะเลือกโทนเหมือนแบบขาวๆนะทุกคน อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด จะใช้สีเข้มก่อนนะทุกคน ตรงนี้นะจะเลือกตรงของ คอลัมน์นะทุกคน จะเลือกคอลัมน์ให้เป็นสิบนะ แล้วก็แถวให้เป็นสิบนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตารางออมเงินของเรานะว่าเราจะเก็บเท่าไหร่นะ ความหนานะทุกคนก็ขอบบนเราอยากให้ตารางของเรามีพื้นที่ว่างยังไงนะ ตรงนี้ปรับได้เลย อันนี้ก็จะเผื่อไว้ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ตกแต่งหัวท้ายนิดหน่อยก็จะไว้ประมาณนี้ ขอบบนขอบล่าง พอเราโอเคแล้วนะทุกคน ตรงเทสีเนี่ยจะเลือกเป็นสีขาวนะ แล้วก็ ลากให้สุดเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนเส้นสีเส้นนะทุกคน เราอยากให้เส้น smooth เราก็จะใช้เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ อ่า พอเราโอเคแล้ว หรือจะเลือกเป็นสีชมพูแบบนี้ก็ได้ ก็จะแล้วแต่ความชอบเนาะ ก็จะเลือกสีเทาแล้วนะทุกคน ก็กดโอเคได้เลย กดถูกนะ พอเราได้ตัวของตารางแล้วนะ เราก็จะกดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการ create เลย สมมุติเราจะเก็บ หนึ่งพัน บาทนะ เราก็จะใช้เป็น สิบคูณสิบ นะคะทุกคน ก็จะเขียน จะเขียนเป็นลายมือก็ได้ หรือจะพิมพ์ก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเลือกพิมพ์แล้วกัน เราจะได้ก๊อปๆมาวางได้ อ่า ตรงนี้ก็ไปที่อักขระนะคะ แล้วก็พิมพ์ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูขนาดอีกทีหนึ่ง อ่ะ กดไปที่ขนาดนะทุกคน แล้วก็ปรับให้มันพอดีกับช่อง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่อักขระ อ่ะ แล้วก็พิมพ์นะทุกคน เว้น แล้วก็พิมพ์เลข ตรงนี้ก็ต้องใจเย็นนะทุกคน ค่อยๆพิมพ์ไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์แถวเดียวนะ ใครอยากพิมพ์เป็นช่องละห้าบาทก็สามารถบวกลบคูณหารได้เลยนะ อันนี้ก็จะออกแบบให้เป็นง่ายๆนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็พิมพ์ให้ถึงสิบช่องนะ ให้ครบทุกช่อง อ่ะ เสร็จแล้วนะทุกคนก็เลือกเป็นสี ตรงนี้ก็จะใช้เป็นสีชมพูก็ได้ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราไล่สีกันได้ไม่ต้องห่วงนะ กดถูกได้เลย แล้วก็จะรวม layer เห็นป่ะ มันจะมี layer แถมมาให้อยู่ข้างล่างแบบนี้นะ ก็คือกดรวม layer ด้วยกันได้เลย กดโอเค อ่ะ เราจะได้สิบแถวหนึ่งแล้วใช่ป่ะ เราก็กดตรงนี้ เพิ่ม layer คัดลอกพิเศษ กดคัดลอก layer กดอันที่สองนะ แล้วก็คัดลอก layer นี่นะทุกคน ก็เอาสิบเนี่ยก็คือขยายลงมานะ แล้วก็กดรวม layer นะ แล้วก็กดคัดลอก layer ค่อยๆลากลงมานะ มันก็จะได้ไวขึ้นนะ อันนี้เราเป็นสี่แล้วนะ ก็รวมกัน แล้วก็คัดลอก layer มันก็จะทำให้ไวขึ้นนะทุกคน อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ต้องการอีก อีกสองแถว ก็คัดลอก layer แล้วก็เอามาวางอีกสองแถวให้พอดีนะ อ่ะ แล้วอันที่เกินทำไง เราก็ไป layer เห็นป่ะ layer อันนี้ที่เกินนะ เราก็ใช้ยางลบ ลบออก อ่ะ ตรงนี้ก็เผื่อขนาดยางลบดีๆนะ อ่ะ แล้วก็ลบออกได้เลย อันนี้ก็ครบแล้วนะทุกคน เราก็จะมารวม layer ของสิบอันนี้นะ เพื่อที่จะมาไล่สีนะทุกคน เราก็กด Alpha Lock แล้วก็ใช้แปรงสีนะ แล้วก็ชอบสีอะไรก็ระบายได้เลย เห็นปะ มันก็จะเป็นโทนๆสีไล่ไปนะ อ่ะ สีเหลืองปลายๆแบบนี้ อ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสีที่ทุกคนชอบเลยนะ อาจจะใช้เป็นสี earth tone หรือสีพาสเทล สีอะไรได้หมดเลยนะ โอเค พอเราพอใจแล้ว ก็อยู่ที่ขั้นตอนการตกแต่งแล้ว โอเคไหม อันนี้ก็เอาเหรียญสิบสองแถวแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะทุกคน ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะ เราก็จะใช้ตัวของอักขระนะ ตัวที่พิมพ์ได้เลยนะ ตารางออมเงินนะทุกคน ก็พิมพ์ตารางออมเงิน อ่ะ โอเค แล้วก็เลือกรูปแบบนะ ก็จะเลือกสีเข้มๆไปก่อน นี่เลย อ่ะ แล้วก็ตรงของ layer ข้างล่างนะ มันเวลาเราเพิ่มอักขระเนี่ย เขาจะมี layer แถมมาข้างล่างอยู่แล้ว กดแปรงสีทุกคน แล้วก็ใช้สีขาว แล้วก็มาตรงไม้บรรทัดนะข้างบน แล้วก็นี่เลย ออมเงินเท่าไหร่ก็เขียนได้เลยนะตรงนี้ อ่ะ ไว้ตกแต่งนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทเนาะ ถ้าเกิดเราคูณทั้งหมดแล้ว ก็จะเพิ่ม layer นะ แล้วก็อักขระ แล้วก็จะเขียนออมได้เลย ใครถ้าเกิดสมมุติเราเก็บ หนึ่งหมื่น ใช่ป่ะ เราก็เปลี่ยน สิบ เป็น หนึ่งร้อย นะ บวกลบคูณหารได้เลยนะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะออม นี่นะ โอเค อันนี้เป็น หนึ่งพัน นะทุกคน อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็ตกแต่งนะ ตกแต่งก็จะมาเป็น layer ข้างล่างสุดนะคะทุกคน มันจะได้ไม่อยู่บนกรอบเนาะ คือมันจะได้อยู่ใต้กรอบ อ่ะ ก็เครื่องหมายบวกนะ ทีนี้ก็มา วาดของตกแต่งกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะลองวาดง่ายๆดูนะ ก็เปลี่ยนเป็นแปรงนะทุกคน แปรงสี แล้วก็วาดการ์ตูนได้หมดเลยนะทุกคน อ่า โอเค อันนี้ก็จะวาดเป็นน้องหมีน่ารักน่ารักนะทุกคน อันนี้นะก็จะเลือกเป็นสีชมพูนะ แล้วแต่ว่าเราชอบโทนชมพูโทนไหนได้หมดเลยนะ ก็นี่นะทุกคน แล้วก็ใช้เป็น airbrush มาแบบแตะๆแก้ม อันนี้มันอาจจะเราเป็นละออง L นะ มันจะค่อนข้างละเอียดหน่อยนะทุกคน ให้เลือกเป็น airbrush ปกตินะ มันก็จะเหมือนแบบ blush on หน่อยๆนะทุกคน ก็จะทำให้ละมุนละมุนนะ อ่ะ ก็จะได้น้องหมีน่ารักน่ารักแล้ว ทีนี้ขั้นตอนของออมเงินนะทุกคน ตรงของข้างล่างเนี่ย layer ตรงเนี้ย เราจะใส่กรอบ layer หนึ่งไว้ข้างล่างตารางออมเงินนะ แล้วก็กดฟิลเตอร์ รูปแบบ แล้วก็เลือกเส้นขอบด้านนอกนะ อ่ะ แบบนี้มันก็จะทำให้มีมิติมากขึ้นเนาะ โอเค ทีนี้ตรงตารางออมเงินนะทุกคน ใครอยากแบบเปลี่ยนสีนะ ก็กดให้กดเพิ่ม layer นะ แล้วก็รวม layer ตรงนี้ ให้มันเป็น layer ปกติ ให้มันเป็นรูปภาพภาพหนึ่งเนาะ แล้วก็กด Alpha Lock ทีนี้ตรงออมเงินเนี่ย เราก็มาไฮไลท์เปลี่ยนสีได้เลย อ่ะ มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี อ่ะ มันก็จะดูแบบละมุนขึ้นนะทุกคน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับโทนสีเลย อาจจะเปลี่ยนเป็น marker แบบแข็งนะ เพราะว่ามันจะทำให้เห็นชัดเนาะ อ่ะ เห็นปะ มันก็จะดูแบบละมุนมากขึ้นนะ ใครอยากได้สีอะไรเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้เลยนะทุกคน นี่เลย อ่ะ สามก็จะใช้ทุกสีเลย ก็ดูด ดูสีที่เราชอบมาแล้วก็มาใช้ได้เลย อ่า แบบนี้นะทุกคน อ่า ตารางออมเงิน มันก็จะแบบสวยๆ น่ารักน่ารักแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งแหละ เราก็จะเพิ่ม layer หนึ่งไว้ต่างหากนะ เวลาทำไมถึงต้องเพิ่ม layer เยอะๆ เพราะว่าเวลาแก้เนี่ยมันจะได้แก้ง่ายๆนะทุกคน แล้วตรงนี้ก็ตกแต่งแล้วทุกคน ก็จะง่ายๆตามสไตล์นะคะทุกคน อันนี้ก็ชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะทุกคน ใครชอบหมีชอบกระต่ายอะไรอย่างนี้ก็วาดเองได้เลยนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ขอใส่โลโก้ช่องนิดนึง อ่า ต่างก็จะใส่ตรงนี้ อ่า จะลดแปรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขียนไม่พอ Doeasy แล้วก็เพิ่มสีขาวไปนะคะทุกคนนี่เลย อ่า เรียบร้อยเสร็จแล้วนะทุกคน ตารางออมเงินน่ารักน่ารักนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ ทุกคนก็ไปทำตามกันได้เลยนะคะ ก็จัดให้แล้วนะ ตารางออมเงินนะคะ